ฝาท้ายเปิดไม่ออกแก้ไขยังไงมาดูกันครับ กดยังไงก็ไม่ยอมปลดล็อกครับ เราต้องถอดแผงนี้ออกมันจะมีหมุดล็อกอยู่อย่างนี้ เราใช้ cable tie ครับ เป็นตัวเกี่ยวและดึงออกมา สอดเข้าไป ออกมาแล้วครับนี่ ก็ทำไปทีละตัว นี่คือสวิตช์เปิดปิดฝาท้าย เราจะแกะออกมาเพื่อทำความสะอาดมัน สวิตช์ที่เราแกะออกมาแล้วเราจะใช้แอลกอฮอล์กับแปรงสีฟันเพื่อทำความสะอาดคราบสีเขียวๆออกให้ได้มากที่สุด เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะประกอบกลับเหมือนเดิมและนำไปประกอบใส่รถทำความสะอาดเสร็จแล้วนำสวิตช์มาประกอบกับที่เดิมแล้วลองทดสอบดูกด จะได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดลงมาดูกัน เปิดโอเค ก็ไปประกอบกับให้เหมือนเดิม